คิดถึงลูกนะไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้งานไม่ค่อยมีทำไปเรื่อยๆงานมีงานเมื่อไหร่ค่อยกลับมาช่วยพ่อเอาให้งานเกี่ยวข้าวก่อน ค่อยมาช่วยงานพ่อ คิดถึงลูกเสมอนะครับ ลูกคงสบายดีนะ ถ้ายังไงก็รักษาเนื้อตัวให้ดี พ่อเป็นห่วงขับรถดีๆรักลูกนะ
ลูกอยู่ในสายแล้วค่ะ
เออ มีงานยกไปบ่ต้องฟ้าวก็ได้เพราะหน้าเกี่ยวข้าว สบายดีบ่ สบายพอก็สบายมีงานเนาะก็เลี้ยงหลานอยู่ตอนนี้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
อืม
คิดฮอดคือเก่า
เออก็รักลูกอยู่พนะ
ครับ รักพ่อคือกัน
อืม
คิดถึงลูกเด้อลูกเอ้ย รักษาสุขภาพดีๆเด้ออยู่ ทางนั้นน่ะ
เออบ่ต้องห่วงพ่อเด้อพ่อทำงานอยู่บ้านก็บ่มีอะไรสบายดีพักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้ละอ่ะนอนซะลาได้เวลาหันแล้วเพราะว่ามันเวลามันบ่คือกับบ้านเฮาเนาะ
อ่าลูกสาวนี่พ่อพูดเด้อ ให้กลับมาบ้านบ่อยๆจะได้พาหลานไปเที่ยว กลับมาดีๆ
พ่อคิดถึงลูกนะ เป็นไงมั่ง ลูกทำงานหนักไหม พ่อทางนี้ก็ มีความสุขดีแม่ก็สบายดีมีอะไรก็โทรหาพ่อได้ตลอดเวลา
โอ้คิดถึงลูกสาวที่อยู่ไกลนะครับนานๆจะกลับบ้านสักทีไม่ต้องเป็นห่วงพ่อพ่ออยู่ทางบ้านก็สบายดี ถ้าลูกคิดถึงพ่อก็โทรมาหาพ่อพ่อคิดถึงลูกเสมอ
ลูกชายนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะครับลูกอยู่ทางนั้นก็ตั้งใจเล่าเรียนศึกษานะครับ พ่อรักลูกมากๆก็ขอให้ลูกสำเร็จการศึกษาแล้วก็กลับมาช่วยงานที่บ้านนะครับ
เด้อทำงานลูกเอ้ยฝนตกถนนลื่น คอยระมัดระวังโทรศัพท์นี่อย่าไปอย่านั่นแค่แน่นอนคือมีงานกระจอดซะก่อนพอฝากไว้ซ้ำนี่เด้อลูกเอ้ย
เวลาสงกรานต์นี่กลับมาบ้านให้เดินทางปลอดภัยนะ
เฮ็ดงานก็ให้ระมัดระวังแหน่เด้อลูกเอ้ย แม่คิดฮอดเด้อ บ๊ายบาย
อัลโหลอยู่ทางนี้พ่อก็ไหวดีแหละ ถึงลูกอยู่ในนู่นลบบ้านต่อดอย คิดถึงลูกแล้ว ก็ให้ลูก มีความสุข เท่านี้เนาะลูกเนาะลูกก็ลบมาพอบ้าง